สะระแหน่นะคะ ใบเขียวใบงามมากเลย บำรุงเอาไว้เลยค่ะ ใช้รดบ่อยๆได้เลย พืชผักเขียวงามลำต้นแข็งแรง เราจะมาบำรุงพืชผักสวนครัว บำรุงกันง่ายๆกันเลยค่ะ เราก็จะไปดูวิธีการทำเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะยายปังก็เตรียมน้ำไว้ 10 ลิตรค่ะยายปังก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราเนี่ยค่ะ ใช้ลดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัว เราก็จะไปดูวิธีการใช้กันเลยนะคะ น้ำก็ 10 ลิตรเนาะยายปังก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ 1 แก้วแบบนี้เลย อัตราส่วนนะคะไม่คงที่เนาะ เราก็ดูพืชผักสวนครัวของเราที่เราปลูกเอาไว้อะค่ะ เขียวงาม เพิ่มรสได้นะคะ มาดูคะน้าค่ะ ใบเขียวใบงามมากเลยนะคะยายปังใช้รดสัปดาห์ละ 2 หรือ 3 ครั้งค่ะ ถ้าเราไม่มีเวลาใช้รดอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะยายปังก็ปลูกเอาไว้เป็นคะน้าผักกาดต้นหอมนะคะ หลายๆอย่างรวมกันเนี่ยค่ะ ใบงามมากเลย ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ช่วยตรึงไนโตรเจนในดิน ย่อยธาตุในดินไปช่วยเพิ่มไนโตรเจนให้กับพืช ทำให้พืชของเราหาอาหารได้ดี ลำต้นแข็งแรง ใบเขียวใบงาม เร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชผักของเรา คะน้านะคะ โตไวมากเลยค่ะ ก็ลองบำรุงดูนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราก็ทำง่ายๆค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมค่ะ